โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมแปะนอนนะครับผมด้วยทุนทั้งหมด สองพัน บาทนะครับอ่าก็ต้องบอกก่อนว่าเกมเกมนี้ครับผมสามารถซื้อ free game ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เงื่อนไขในการเข้า free game คือการเก็บ scatter ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม
Okay.
อันนี้ซื้อ free game อันนี้คือ สี่ ตัวนี่คือ scatter นะครับ สี่ตัวเข้า free game นะ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลาแล้วลุยกันเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมใส่ไปเลย bet สามสิบบาท let's go เฮ้ย แปะนอนครับอ่า อ่ะยังไงครับ อ่ะกดไปแล้วกันกดเทอร์โบไปแล้วกันทุกคนเร่งหน่อย
Okay.
สวย แถวหน้าเป็น A ดิอ่า ดีมาก เฮ้ยแปะนอนอีกแล้ว ทรงพระเจริญ
No.
ใช่ปะทุกคนกินพูดว่าทรงพระเจริญหรือเปล่าวะ
No. No.
ไม่เอาดีกว่าคำนี้ เหมือนนะแอบเหมือนนะ เอาเว้ย เอาเว้ยมาดิ free game มาดิครับ มาดิครับโอ้ยังยังยัง ได้ A ไหลต่อนะครับ A มาไหลรอแล้วไปต่อ ครึ่งเข้าไป ก็ยังนะครับทุกคนยังไหลอยู่นะ อ่ะเรียบร้อย free game มาแล้วทุกคนนะ มาอธิบาย free game กันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือมันจะให้เริ่มต้นมาทั้งหมด แปดหมุนฟรีนะครับผมแล้วก็ตัวคูณแปดนะครับ เราสามารถกดปุ่มแดงๆเนี้ยเพื่อเพิ่มได้นะครับเป็นสิบ ยี่สิบ สิบสี่ สิบหกอะไรเนี่ยอ่ะสิบ สิบสองอะไรผมขออภัยด้วยเมื่อกี้พูดผิดเนี่ยไล่ไปเลย ถ้าหลุมดำตรงเนี้ยไม่มาโดนเส้นตรงนี้นะ ไปต่อได้เรื่อยๆแต่ผมไม่เอาครับกลัวเสี่ยงไม่อยากเสี่ยงครับทุกคน ผมชอบไปเลยครับตอนนี้เราเน้นกำไรก่อนดีกว่าครับเน้นเอาชัวร์ดีกว่า ต่อให้เกลือนะครับ ต่อให้เกลืออย่างน้อยได้ตังค์นะครับแต่ถ้าได้หลุมดำมาคืออดเลยนะทุกคน ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยนะ อ่ะ อ้าวงี้ก็สวยครับทุกคน ประทัดมาดิ เรียบร้อยประทัดมาฉากนี้ บันเทิงครับ บอกเลยว่าเปิดนี้บันเทิงครับทุกท่านไอ้ทุกท่าน รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะครับผม ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เกินปุยมุ้ย นะคุ้มกว่าทุกคน ไปกดสุ่มแล้วถ้าพลาดขึ้นมาแย่เลยนะผมอดไปแล้วนะเนี่ย มีอีกไหม เออ อ่ะหมุนสุดท้ายครับทุกคนสำหรับ free game โอเค ไปครับ เราไป เพิ่มมูลค่ากันต่อดีกว่าทุกคน bet ร้อยไปเลย แปดพันไหวอยู่แล้ว เชื่อดิ มีตั้ง แปดพันไหวอยู่แล้วสาดไปเลย อ่ะแปดนอนเงี้ย อู้เป็นพันเลยวะอ๋อ bet ร้อยไม่แปลกไม่แปลก <laughs> bet ร้อยไม่แปลกครับทุกคน ตกใจเลยลูกผมอะ เฮ้ยยังไง นั่นแหละ ไหลเอต่อนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะกดให้ดูนะถ้าเกิดลงอ่ะแต่คิดว่าน่าจะลงนะครับเพราะลายลายเหมือนตอนรอบที่แล้วเลยที่เราเราเข้า free game อ่ะน่ะใช่ไหมเห็นไหมมา รอบนี้ผมกดให้ดูนะเพราะว่าผมกำไรเยอะอยู่ตอนนี้กดให้ดูได้ครับ อ่ะเรามาเพิ่มหมุนฟรีกันดีกว่า โอ้โหทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยนิดเดียวเองเข้าไปทำไมวะแย่เลย โอ้น้ำตาจะไหลครับ อืม เฮ้ยทุกคนมาอีกแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วครับทุกคน <laughs> มาอีกแล้วว่ะ งี้ก็เข้าแน่นอนอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าเข้าแล้วรอบนี้ผมไม่กดนะ เหมือนระบบจะบั๊กนะครับทุกคน ลายเหมือนเดิมแบบเนี้ย บั๊กไม่บั๊กไม่สนใจนะครับ สนใจแค่ว่าผมได้ตังค์แน่นอน ไม่กดทุกคนไม่กด เริ่มเลย ลายนี้จัดเลย เบ็ดร้อย เอาให้ยับ ขอแบบจัดเต็มๆอ่ะ แบบโดนแล้วรู้สึกพอใจแล้วเลิกเลยอย่างเงี้ย ได้ไหม อ่ะ มาดูประทัดดอกนี้กันว่าเท่าไหร่ โอ้ยหมื่นเจ็ดโอเคครับเพื่อนๆ เลิก เลิกเลย <laughs> เลิกเลยครับ นี่ไง โอ้โห ชุดนี้เต็มๆครับเพื่อนๆ ไม่อยู่แล้วครับ จบฟรีเกมเลิกเลยเพื่อนพอ พอครับพอ ไปใช้เงินกันดีกว่า อ่าโอเคครับ หมุนสุดท้าย ใครที่ชอบ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปนะฮะ